บุคคลที่จะพ้นภัย หรือพ้นโลกได้ โยมต้องมีองค์ภาวนาไว้ พุทโธ เพียงพุทโธคำเดียวมันเกิดขึ้นกับจิตด้วยสติโยมและปรารถนาจะระลึก นะ แม้โยมหลับอยู่ก็ดี หลงอยู่ก็ดีเป็นทุกข์อยู่ก็ดี จิตโยมนั้นจะสงบ โดยธรรมชาติของอำนาจแห่งพุทธคุณ เพราะว่าไม่มีประมาณแห่งพุทโธ นะ นั้นเรียกว่าผู้ใดปรารถนาจะพ้นทุกข์ นะ จะมีสุขในทางโลกขอให้ภาวนาไว้ก่อนนอนก็ดีก่อนตื่นก็ดี หรือทุกคราที่โยมมีสติระลึกได้ นะ นี้เรียกว่าโยมนั้นกำลังบ่มฌาน กำลังเจริญกรรมฐานอย่างหนึ่ง เพราะเรียกว่าเป็นอานาปานสติ กรรมฐาน จึงเป็นแม่บทใหญ่ นะกว่าทั้งปวง ไม่ว่ากรรมฐานบทใดก็ยังไม่วิเศษเท่ากับการกำหนดรู้ลมหายใจ เมื่อกำหนดรู้ลมหายใจสงบแล้วก็มีภาวนาเข้าไปกำชับทำให้สติมันตั้งมั่น นะฌานก็บังเกิด เมื่อโยมทำจำชำนิชำนาญ ในความสงบ ของสมาธิแล้ว นะ ย่อมกำหนดจิต นะย่อมควบคุม นะ ไม่ทำให้โยมนั้นฟุ้งซ่านได้ สิ่งเหล่านี้ โยมก็จะเข้าเจริญสมาธิได้ง่าย ตัวปัญญาก็บังเกิดได้ง่าย ดังนั้นไม่ว่าโยมจะเจริญกรรมฐานแม่บทใด มันก็ต้องอาศัย นะอานาปานสติ นะ ดังนั้น บุคคลใดบอกไม่มีเวลา เพียงโยมระลึกรู้อยู่อย่างนี้ ภาวนาอย่างนี้ว่าพุทโธก็ดี ธัมโมก็ดีสังโฆก็ดีพุทธังสรณังคัจฉามิก็ดีอยู่อย่างนี้แล้ว ก็เรียกเป็นผู้เจริญ นะ ก็เรียกเป็นผู้เจริญสติ นะ ถ้าใครภาวนาอย่างนี้ จนลมสุดท้ายของโยม ที่จิตโยมดับ นะ โยมจะไม่มีทาง ไปสู่นรกอเวจีได้เลย แล้วอย่าลืมว่าแม้ขณะใดที่โยมมีทุกข์ถึงแม้โยมนั้นระลึกถึงพุทโธไม่ทัน แต่จิตที่โยมสะสมภาวนามาไว้นั้น จะมาเป็นตัวต้นทุนบุญรอนมารองรับโยม ขณะจิตสุดท้ายของโยม จะมาระงับภัยหรือเวทนา กรรมบาปใดๆที่โยมกระทำมานั้น ด้วยอำนาจรังสีพุทโธนั้น จะมาปกคลุม นะให้จิตโยมมันตั้งมั่นอยู่ในคุณงามความดีทำให้จิตโยมเป็นกุศล คือจิตเข้าถึงความสงบ จิตที่ไม่ดิ้นรนแล้ว นะ ไม่ฟุ้งซ่านแล้วเรียกว่าจิตนั้นรวมตัวเป็นกำลัง ก็ไม่ต่างอะไรกับบุญกุศลทั้งหลายมารวมกองอยู่ นั่นแหละจิตโยมเมื่อเข้าถึงในความสงบนั้น ก็เรียกว่าศีลก็บังเกิด เมื่อโยมดับจิตไปในขณะนั้นก็เรียกไปด้วยศีล ศีลนั่นแหละจะพาโยมไปสู่สุคติภูมิ หาความเดือดร้อนไม่ ดังนั้น การภาวนานี้เรียกเป็นการไม่ประมาท นะ ขอโยมจงภาวนาไว้ เมื่อโยมภาวนาถึงที่สุดแห่งลมหายใจของโยมแล้ว สุดที่ลมหายใจแล้วมันก็นิ่งคำภาวนามันก็จะดับหายไปเองคำว่าดับหายนี่แหละเรียกว่านิโรธก็บังเกิดนิโรธบังเกิดได้อย่างไรก็โยมเพ่งอยู่อย่างนั้นเป็นอารมณ์เดียวเป็นเอคตามันนิ่งเป็นสงบอารมณ์อื่นไม่เข้ามาแทรกแซง นั่นแหละเรียกว่าธาตุในน้ำไฟลม นะมันประชุมธาตุกันเป็นเอคตาลม นะ สิ่งเหล่านี้มันก็เรียกจิตนั้นมี กำลัง สติมันก็ตั้งมั่น เมื่อนั้นแลปัญญามันก็บังเกิด หากโยมไม่ละจากความเพียร สตินั้นอยู่แต่อยู่ในกายสังขารอยู่แต่อารมณ์ที่เกิดขึ้นรู้เท่าทันเฉพาะหน้า นะอยู่ในจิตของอย่างเพ่งอยู่อย่างในความสงบ นะ ปัญญามันก็จะสอนจิตมันก็จะสอนตัวมันเอง และโยมจะเห็นความลับแห่งทุกข์ นะแห่งความตาย นั่นก็เรียกว่าเห็นโทษภัยในวัฏฏะ ก็กายตรงนี้แหละมันมีแต่ทุกข์มันมีสุขน้อย ถ้าใครเห็นได้อย่างนี้ บุคคลนั้นเห็นแสงแล้ว คือแสงนิพพาน ถ้าบุคคลใดเจริญฌานเจริญกรรมฐานก็ดี นะเจริญสมาธิมาก็ดี แต่ไม่เคย พิจารณาเห็นภายในวัฏฏะเลยแม้เสี้ยวขณะที่ของจิตเดียว ระแวงว่าผู้นั้น สิ่งที่ทำมานั้น ยังไม่ได้อะไรเลย เข้าใจไหมจ๊ะ